คำทำนายที่เคยมีช้านานนัก เริ่มประจักษ์ให้เห็นเร้นไม่ได้ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเคยทำนาย เมื่อถึงปลายรัชกาลผ่านเข้ามา ประเทศชาติจะรุ่งเรืองและเฟื่องฟุ้ง น้ำมันผุดขึ้นมาจนเห็นค่า พวกกาขาวจะบินลี่หนีเข้ามา เป็นประชาจนเต็มพระนคร ชนทั่วโลกจะยกพระองค์ท่าน ชื่อกระฉ่อนล่อนทั่วทุกสิงขร อองพระนางลือชื่อต่างทินกร องค์อมรเอกบุรุษแห่งแผ่นดิน ชาวประชาจะปิติยิ้มสดใส แต่องค์ไม่หลอนกินข้างในสิ้น จะมีพวกกาฝากคอยกัดกิน เพื่อให้ได้สิ่งถวิลสมจิตนา จะมีการต่อตีกันกลางเมือง ขุนนางเขืองกังฉินกินทั่วหล้า คอร์รัปชันจะกัดกร่อนทั้งพารา ประดุจปลวกกินฝานั้นประไล ข้าราชการตรงฉินถูกประณาม สามคนหามสี่คนแห่มาลากไส้ เกิดวิกฤตผิดเพี้ยนโดยทั่วไปโกลาหลหม่นไหม้ไร้ความดี ประชาชีจะสับสนเรื่องดีชั่ว ถ้วนทุกทั่วจำหมดผดรูหนี ไม่แน่ใจสิ่งที่ทำตามความดี เกรงเป็นผีตายตกไปตามกัน พุทธศาสน์จะถูกรุกและล้ำ มิเคยค้ำเป็นศัตรูมุ่งอาสัญ เกิดวิกฤตธรรมชาติอุบาทว์คลัน พายุลั่นน้ำถล่มดินละลาย แผ่นดินแยกแตกเป็นสองปกครองยาก เกิดวิบาททุกข์เข็ญระสับระส่าย เกิดการปราบจลาจลคนล้มตาย เลือดเป็นสายน้ำตานองสองแผ่นดิน ข้าเป็นนายนายเป็นข้าน่าสมเพช ผู้มีบุญมีเดชจะสูญสิ้น ทั้งพุทธาอาจารย์ลือระบิน จะร่วงรินหลุดใบไม้ต้องสายลม ความระทมจะถมทับนับเทเวศร์ ดั่งดวงเนตรมืดบอดสุดขื่นขม คนที่ดีจะก้มหน้าสุดระทม ส่วนคนชั่วหัวเราะร่าทำท่าดัง จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาวควงคฑา มุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวัง สายน้ำหลั่งกลากเชี่ยวหวาดเสียวใจ ศิวิไลซ์จะบังเกิดในสยาม หลังฝนคล้ามลั่นครื้นจะยืนได้ เข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าเจอแม่ชีใหญ่ ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้ว่า การทำบุญมีประโยชน์อย่างไง การทำบาปได้โทษยังไง ข้าพเจ้าเป็นคนนิสัยอย่างไร และข้าพเจ้าควรปรับปรุงตัวอย่างไร แม่ชีสามารถบอกครอบครัวข้าพเจ้าได้ด้วยว่าพี่สาวที่เสียไปอยู่ยังไง แม่ชีเคยช่วยชีวิตไว้หลายคน หนึ่งในนั้นมีคนในครอบครัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณแม่ชีใหญ่ด้วยนะคะ แต่ข้าพเจ้าก็เคยแอบกลัวแม่ชีใหญ่บ้างนะ แต่ในเมื่อแม่ชีเคยช่วยเราไว้เยอะขนาดนี้ ข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณแม่ชีมากๆเหมือนกันค่ะ